สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชย์เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนไทยบะม่วน เฮาม่วนครับผมครับ วันนี้มาอยู่ที่เส้นดอยสะเก็ดพี่น้อง ถนนเส้นเจียงใหม่เจียงไฮ้ครับผม ตอนนี้เป็นขาเข้าเมืองพี่น้องถ้ามาจากเจียงไฮ้จะเข้าเชียงใหม่ครับผม มีตี้หนึ่งครับผมที่อยากจะแนะนำเป็นของกินบ้านๆของกินพื้นเมืองของกินบะเก่าบะเกื้อ ครับที่น้อยคนที่จะรู้ว่าที่นี่มีนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มจะรู้จักกันแล้วครับผม นั่นก็คือร้าน หนังควายจีครับผมครับ รสชาติลำมาลำอย่างใด น้ำจิ้มเด็ดประเด็ดอย่างใดเดี๋ยวไปปากันครับผมทางในเลยครับผม ครับไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ร้านชื่อร้านไอ้อย่างครับผม
อ๋อชื่อไอ้นฤทธิ์ครับ
ไอ้อย่างครับ
ไอ้นฤทธิ์ครับ
ไอ้นาริตนะครับเนาะ
หนังควายจีครับ
ครับ เป็นหนังควายจีได้เนาะ
ครับใช่ครับ
ครับมีหนังควายจีพี่น้องแล้วก็มีจิ้นส้มหมกได้เนาะ
ส้มหมกครับมีหูหมูย่าง
มีหูหมูย่างมีไส้อั่ว
ไส้อั่วครับแล้วก็มีแอปป่า
ครับแอ ปป่านะครับเนาะ
ครับ
ครับไอ้เปิดหลายปีหรือยัง
เปิดกำลังเปิดได้ประมาณเกินปีนะครับ
เกินปีนะครับเนาะแต่ผลตอบรับดีมากเขาว่า
ใช่ครับ ครับผม
ครับอันนี้ผมมาตามกระแสนะ
ขอบคุณครับ
ผมเคยหันไอ้ออกจากน่าจะช่องอื่นโดยเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็ช่องเชย์เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนเนาะ
ครับผม
ไฟบะม่วนเฮาม่วนผมมาขออนุญาตไทยทำนะครับผม
แน่นอนเลยครับ
ขออนุญาตลูกค้าทุกท่านตัวนะครับผมครับเดี๋ยว
ได้เลยครับตามสบายครับ
วันนี้เอา4เส้นได้เนอะ
ครับผม
ครับผมขออนุญาตครับผม
ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับสี่เส้น
ครับพี่น้อง
นี่นะครับสุดยอดนะ
ครับ ครับไอ้ขายเส้นเท่าไหร่ครับตอนนี้
เส้น25 บาทครับ
25 บาทต่อพี่น้องครับผมโอ้พี่น้องหนาพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับ ขาวครับ
ครับ
ขาวใสครับหนังนิ่ม
ข่าวใสครับผมครับ
มักมีสูตรมัก
สุด
อย่าง
โอเค
หอมครับ
อันนี้สูตรเฉพาะนายเนาะ
สูตรเฉพาะครับสูตรหอม
ครับผมบอกพี่น้องตอนนี้ ลุงหนานสั่งไป4เส้นเนอะ
ครับสูตรมาเด้อ
อันนี้คือบ่เป็นยังครับผมเอาตามธรรมชาติเลย
นี่แหละครับ
อันนี้คือเผากันได้เนาะ
เผาครับถ่านแดงๆครับ
เผาทานแดงๆพี่น้อง
ครับมันจะได้เข้า
เผาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจียเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สมัยก่อนเพื่อขูดได้เนาะ
ครับจ้าครับขูดอะบะตันกิน
ขูดจ้าแล้วก็มันบักขาวบักใสเนาะ
แม่นครับมันบ่สะอาด
ครับ ครับแม่น
มันมีเศษดำๆติดครับ
ครับตอนนี้เจียแล้วก็มาต้มได้เนาะครับผมพี่น้องตอนนี้
เจียใจเครื่องครับเดี๋ยวดูตอนเจียก็ได้ครับ
ครับพี่น้องไฟแตกครับภาพแล้วพี่น้องของกินคนเมืองพี่น้องของกินบ้านเฮานะเลือกเอาเตอร์ไนครับผม
ครับ ของกินบ้านคำ สมัยปู่ย่าตายาย
ครับผม
ปู่ย่าตายายบ้านเฮา
ครับ ครับของกินลามอยู่ที่คนมากครับของฮักอยู่ที่คนชอบพี่น้อง
ครับ
ครับวันนี้เรามาลองกิน วันนี้เราจะมา วัดว่ากลางเขาแข่งมาแข่งเนาะ
ครับ
โดยการเคี่ยวหนังควายจีพี่น้องครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณอนาลิตนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูการตุ๊กการเจียมครับผมครับ
ครับ ครับ
ครับผม อันนี้ผู้ช่วยนะเนาะ
ครับผู้ช่วยครับ
ครับผมสวัสดีเจ้าหน้าพี่เนอะครับผม
ผู้สาวผู้ช่วยทั้งหลายครับ
ครับผมโอเคเยี่ยมมากเลยพี่น้อง ครับขออนุญาตถ่ายลูกค้าทุกท่านนะครับขออนุญาตนะครับ ครับ
คุณลุงบอกว่าจะมาทุกวันว่ะอร่อยดีว่ะ
ครับ
เริ่มดำแล้วครับ
ไอ้เผานี่เผาจนดำได้เนาะ
ครับเผาจนดำครับ
แล้วเขาจะขูดเปลือกมันนะครับเนาะ
ครับเหมือนเขาแล้วนักข่าวของช่องเซฟข่าวเชียงใหม่
ครับมีหลายช่องเนาะ
ครับ
ที่มาทำนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมพี่น้องเนี่ยเพื่อนเผาอีเลยนะ
ครับ
ที่เผาที่ดำนี่บัจเจ้ว่าบดีกินนะพี่น้องอันนี้เพื่ออย่าขูดเปลือกคำกำ
ครับ
ครับจะทำเพื่อขูดเปลือกคำกำว่า แต่ทางในอ่ะขาวใสเหลืองเนาะ
ลองดูลองดู
เหลืองแน่นอน
ขาวใสเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาล
เหลืองหอม ครับแล้วก็เวลาตุ๊บมันจะนิ่มจะนุ่ม จะนุ่มครับผมพี่น้องนี่นะฮะ
นุ่มดึกตักดึกตัก
ครับ หั่นมางามยิ่งลำนะพี่น้องเนอะหนังควายนี่นะก็เดี๋ยวพี่น้องอย่าหันว่ามีความสดใสหมอกใดนะครับ ที่นี่บัจเจมีก็หนังควายพี่น้องครับผมมีจิ้นส้มหมกตัวไส้อั่วนะครับแล้วก็หูหมูย่างนะครับแล้วก็มีแอปป่าได้เนาะ
ครับ
แอปป่านินไรก้างค่ะ
อ๋อ
ปลานิล
อันนี้ป่าอย่างปี
ปลานินค่ะ
ปลานิลครับปลานิลไร้ก้าง
ป่านินเนาะ ป่านินไร้ก้างพี่น้อง
ก้างออกหมดเลย
อ๋อเปิดเลาะเรียบร้อยละมาถึงนี่บ่ต้องกลัวละ
ครับ
ครับ
มีก้างขำคอแล้วครับ
บะหมี่ก้างขำคอพี่น้องครับผมนี่อันนี้เครื่องเคียงครับ
เท่าไหร่ครับ ตอนเท่าไหร่
มันของพี่อ้อต้องคือพี่อ้อ 75เอาแบงค์ร้อยพี่อ้อสอนมา25
พริกแต้หอมเตรียมครับผมครับ
ได้แล้วครับ
ครับนี่คืออุปกรณ์การเจียพี่น้องเปิ้ลอะแดปมาครับผมนี่
ใส่เครื่องเลยครับ
เนี่ยพี่น้อง มันเป็นยุคสมัยพี่น้องทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่รสชาติยังคงเดิมพี่น้องหนังควายก็คือหนังควายครับผม
นี่แล้วครับมาแล้วครับ
บอกว่ายุคใดรุ่นใดครับผม
ฟังเสียงแล้วครับ
เป็นของกินเล่นนะครับผม เนี่ยพี่น้องนี่ หันดำๆนี้ก็เดียวพอถ้าเปิ้นเจียนะครับผมมันจะขาวจะเหลืองจะงาม ครับ
อ๋อพี่ฮัก ถ้าพี่ฮักก็เกี่ยวแต่ในโต๊ะพี่ฮัก
เอาละครับผม วันนี้ลุงหนานสั่ง4 เส้นนะครับพี่น้อง
เพราะว่าเขาแยก
มาจิ้มกันก่อน
ผมคือพี่แล้วเหรอพี่ฮักถูกแย่ถ้าก่อนพี่นั่นแหละ โอนนั่น
แล้วครับ
เอาบรรเลงครับพี่น้องบรรเลงละ
เดียวอย่าง
น่า ขาวแล้วพี่น้องนี่นะหั่นดำๆนะกี้บัดนี้ขาวแล้วครับ โอ้มันง่ายได้เนาะ
แน่นอนครับ
บ่เปลืองเวลาด้วยนะครับ
ไว้ครับ
บ
ปึ๊บเหมือน่เส้น
เปลืองเวลาด้วยครับผม
ไป
พี่น้องเนี่ยนี่คือความรวดเร็วทันสมัยนะครับ ครับอันนี้ใกล้ จะแล้วแล้วพี่น้องกับการเจียนะครับเดี๋ยว จะมาดูไอ้นาริตนะครับ ตุ๊บแหมกำนะครับ เริ่มจากเบาๆถึงขั้นหนักๆครับผมมาอั้นบะเหลวมาอั้นมานิ่มมาอั้นมานุ่มมาอั้นกินมาได้ครับ ครับ
ต้องค่อยๆนวดนวดนวด
ครับ หนวดเอาหน่อยเนาะโอเคพี่น้องบรรเลงแล้วเอ้า สลาตุ๊บยอก พี่น้องใส่แล้วครับผม เอานี่พี่น้อง มาไปแจ้หากินง่ายๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นแล้วครับ
ก็
วิธีการทำมันค่อนข้างจะหลายขั้นตอน
วิธีการทำนี่แต่ละที่แต่ละสูตรในน้ำจิ้มก็เหมือนกันแต่ละที่ละสูตรมาเหมือนกันครับผม นี่พี่น้องสุดยอดแท้ๆเลยครับผม
ติดตามแบบนะครับ
ครับไอ้ขอกำครับ นี่เราพี่น้องเนอะเนี่ยครับผมก็ เหมาะขนาดนี้
อุ่นๆร้อนๆครับ
อุ่นๆร้อนๆพี่น้องก็ต้องกำเมินมาได้นะไอ้เฮ้ยถ้ามันร้อน ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ใส่แล้วครับ
โอเคเนี่ย
ใส่ในถุงให้แล้วครับ
ครับ เนี่ยพี่น้อง อยู่หน้าเตาอยู่หน้าค้อนอยู่หน้าเขียงพี่น้องก็เต้าความร้อนนี่มันถึงสุดยอดละ
อุณหภูมิ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรอจีนทางในครับผม
ครับผมรอสักครู่ครับ
ครับสักครู่นะครับผม
รับกี่เส้นครับ
ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับผมครับ
เส้นก็ได้พี่เส้น25 บาทครับ
อันนี้พี่ปี้กำลังจะเตะจิ้นส้มแล้วพี่เนาะ อันนี้เป็นจิ้นส้มห่อไข่แล้วพี่เนาะโอ้พี่น้องเห็นนะไอ้ลงหลังมันเนี่ย
ห้องนี้ครับ
อ้าวเจ้าพี่น้อง
เอาเข้า หมู
เอางามงามงามนี่
หมูแล้วครับ
เจ้า โอ้พี่น้องเอ๋ย ของมาเขียมหายากเนอะนี่นะ ครับเนี่ยแรงมาขับมาลูกค้าเข้าร้านพี่น้องหนักขนาดเลยนะครับผม ครับ วันนี้สั่งหนังควาย4 เส้นครับผมจิ้นส้ม2ห่อครับ
ซื้อออกครับอันนั้นสัก25 บาท
มาแล้วครับพี่น้องหนังควายจีเก่งมาก่อนมาก่อน
อีกอะ
จีมาจีมาจีมาเก่งจีมา
ฮะ
จีมาจีมาฮักก้อมจีมาว่า ใครหูว่าน้ำจิ้มเราหมอกใดไปได โอ้โจ้มอกเหรอ
ใช้ได้ครับผม
รายการแน่นอนนะ
ถ้าคนมากนะลำครับ
ครับ โอเคพี่น้องมาจากเส้นเจียงไฮ้เนอะเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับอยู่ดอยสะเก็ดเลยเขื่อนแม่กวงมาครับอยู่ซ้ายมือนะพี่น้องถ้าลูกเจียงไฮ้มาครับผม เก่งโอเคเนาะเรียบร้อยเนาะ เยี่ยมมากเลยพี่น้องเดี๋ยวลุงนานจะจิ้มกัน
ใช้ได้ครับ
อันนี้เมนูจิ้นส้มหมกพี่น้องจิ้นส้มหมกไข่นะครับเนอะ จิ้นส้มหมกไข่ครับผม โอ้เชียน
ครับผม
สวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีผู้ชมก่อน
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมโอ้ไปภาษาไตใหญ่ได้เหรอ
เอาค่ะไม่สูงค่ะ
ในสูงกาจิ้นส้มหมกถ้าภาษาไตใหญ่บอกว่าไหน
เอาค่ะได้ อันนี้เป็นเนื้อส้มมกค่ะเนาะเนื้อส้มห่อค่ะ เป็นเนื้อส้มห่อจังไหนค่ะเนาะตัวเดียวนี่ก็ มาอะไรค่ะมาเซียนเกียงไฮ้ลอยสะเก็ดค่ะเนาะเพราะว่า มาถึงเนี่ยก็มาเวอะไรค่ะเนาะเป็นร้านเล็กๆค่ะร้าน ชื่อร้านว่าหนังควายจี่นะคะเนาะหนังควายจี่มีเป็นร้านเล็กๆที่เซียนลอยสะเก็ดนะคะเนาะ
ใช่ร้านเล็ก ร้านข้างทางไงกะ
ตัวเดียวก็มีตั้งเนื้อส้มเจ้าค่ะมีเนื้อส้มนะคะเนาะ
เนาะ
เอาค่ะเอาตัว
อันนี้ทำมาจากหมูเนาะ
เอาค่ะนี่เป็นเนื้อหมูค่ะเนาะอันนี้เป็นเนื้อส้มค่ะค่ะจะจิ้มได้ค่ะเนาะว่าตองตีหวานค่ะเนาะ
เอาลองจิ้มมาลองจิ้มมาเอาลองจิ้มลองจิ้ม ครับครับเอากำใหญ่ๆนะกำใหญ่ๆนะ
เอาค่ะนี่ค่ะเนาะ
ครับโจดไปเกิ่งห่อไปเลย
หวาน อ๋อนี่ค่ะเนาะได้
โอเค
ได้ค่ะ
ใส่ คำโตๆปัดเท่าลำว่ะ
โอ้นี่ค่ะหวานค่ะ
ไผ่บะม่วนเฮาม่วนไผ่บะลำเฮาลำ
เอาค่ะเพราะว่าสั่งชื่อว่าผ่านกับผ่านมาเนี่ยค่ะเนาะผ่านกับผ่านมาเนี่ยก็ เข้ามาอะไรค่ะเนาะมาที่
ชื่อว่าร้านไอ้นาริต
ร้าน ร้านปีนลิตเนี่ยค่ะเนาะ
ครับหนังควายจี
ร้านปีนลิตหนังควายจีอยู่เซียนลอยสะเก็ดค่ะเนาะ
ครับ
พอลูกตั้งเกียงไห้มาค่ะเนาะลูกตั้งเกียงไห้มาเนี่ยก็มา มาแวะมาอุดหนุนอะไรค่ะเนาะมีหนังควายจีและ
ดินโซมก
อันนี้ค่ะเนาะเนื้อส้มค่ะเนื้อส้มโมกค่ะเนาะ
ครับ
เนื้อส้มห่อนะคะเนาะนะคะ
มีหูหมูย่าง
อ๋อหวานนะคะ
มีไส้อั่ว
อ๋อมีใส่โอมีแอป
แอบปลานิล เป็นแอบปลานิลไร้ก้างเนาะ
ป่านินมีกลางค่ะเนาะมาเวเลยแล้วค่ะเป็นร้านเล็กๆค่ะเนาะ
ครับ
พอลูกตั้งปุ่นมาเนี่ยจะเป็นเซียนใส่มือค่ะเนาะแต่อยู่ทางซ้ายมือเขาค่ะ
โอเคขอบคุณพี่เชียนครับผม
เอาค่ะก็มีเนี่ยนะออกค่ะไม่ส่งค่ะออกค่ะไม่ส่งค่ะ
โอเคครับผม เอาละครับผมตอนนี้ลุงหนานกำลังจะจิ้มนะครับเนอะ
ได้พี่ ฝั่งไทยบอก
เอาละเขาจะจิ้มมันจิ้นส้มกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราสักกรรมครับผมเดี๋ยวผมจะจิ้มเพื่อพอว่าหนังควายจีลำออกใดนะครับ ครับพี่น้อง ร้านหนังควายจีไอนาริตครับผมอยู่ ก่อนถึงปากตังเข้าเขื่อนแม่กวงนะครับแต่เป็นขาเข้าเมืองเนอะครับ เส้นใหญ่ๆครับผมเส้นละ25 บาทบะแปงแล้วครับยุคสมัยนี้น้ำจิ้มรสเด็ด เอาคำโตๆไปน้อง มันลอม ไผ่บะม่วนเฮาม่วนไผ่บะลอมเฮาลอม ครับกับตัวพี่น้องเฮ้ย มาแล้วใจเตือ ความกำ ความโต น้ำจิ้มนี้เหนียวนิกพี่น้องเฮ้ยมา ลำขนาดครับผม ครับพี่น้องต่อไปไปกินส้มกะจี้อันพี่หนานพี่เชียนไปกินไปละ เอ้าเปิ้นว่าลำ เฮาเป็นคนที่เจือคนยากครับเฮาต้องกินนะ นี่นะว่า หมดสักกำมั้ง โอ้เหมาะกันเนอะพี่น้องเนอะ กล้ากินขึ้นหูดังเลยนะหอมสดๆอะครับผมอ่ะฮะ
กับพริก
ต้องมีกู้เป็นครับผมพริกแต่ หอมเจียม
โดดลูกโดด
หอมเจียมครับผม เหมาะนะความกำ ลำ เอาครับความกำ มาบดืนมาตันไข่ให้อ่ะ เหมาะแต่ครับผม หมดแล้วครับพี่น้องครับผม กินส้มหมกหนังควายจีไม่เชียนลำก่อน
ลำขนาดครับผม
ครับผมครับ
ครับ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับเนาะ
ครับผม
เชย์ เหมราช กิ๋น แอ่ว ม่วนไผ่บะม่วนเฮาม่วนขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่เชียนเนาะ
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม ปิดเกมกามครับผม
ครับบ๊ายบายครับ
ได้ถามเธอเหรอ